สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นี่ซูเปอร์คิงมาช่วยครับ รถไม่มีแอร์ เหนื่อยมากครับ เหนื่อยก็ต้องสู้ ผลงานวันนี้ครับ ผลงาน ได้ไปหลายสิบเที่ยวอยู่ ได้ประมาณนี้แหละครับ พอบุ้งกี๋มันแน่นมันก็ขุดได้สวยนะครับ เพราะว่ามันไม่เป๋ ขุดไล่กันไปอย่างนี้นะครับ หมดก็พอครับ ใครหมดก่อนก็หยุดก่อน คันนั้นเขาหมดก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาตักได้เร็ว เอาหมดใครหมดมันครับ นี่ บุ้งกี๋แน่นเปี้ยครับทีนี้ ฟันก็แหลมคม ตักนี่ไม่มีทื่อครับ จัดเต็มอุ้มเต็มอุ้มเลยครับ ถ้าไม่ติว่า รถดำอยู่สูงกว่านี่ มันไม่หกนะครับ เราตักไปบุ้งกี๋หนึ่งบุ้งกี๋หนึ่ง รถดำอยู่สูงแล้วรถเรามันเล็ก ยกขึ้นสูงๆมันก็หกครับ ไม่ช้านะครับ คันนี้ได้เที่ยวครึ่ง คันใหญ่ได้สองเที่ยวครับ ถ้าเป็นคันฮิตาชินะ คันฮิตาชิน่าจะได้สองเที่ยว คันนี้น่าจะได้เที่ยวหนึ่งประมาณนี้ครับ ฮิตาชิมันเร็ว เร็วกว่าคันมาร์คทูคันนี้ครับ เราอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นเลย มาร์คทูเขาตักได้ไม่เต็มบุ้งกี๋เท่าไหร่ครับ ได้ทีละครึ่ง ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำบางที ตักได้เต็มอุ้มนี่ ทุกอุ้มมันมีความหมายนะครับ ขับสนุกครับ บุ้งกี๋แน่น คือว่าเป็นรถระบบดีขึ้นมาทันที ขอแค่อีกอย่างหนึ่งคือแอร์ครับ ถ้ามีแอร์ก็สบายแล้วครับ อยากให้เถ้าแก่เปลี่ยนแผงแอร์ครับ เปลี่ยนเป็นสองพัดลม เป็นแผงใหญ่ น่าจะเย็นเหมือนคันใหญ่นะครับ คอมมันก็ตัดบ่อยนะ คันใหญ่ ขนาดหน้าร้อนก็ยัง มันระบายทันครับ คอมมันก็ได้พัก มันได้ตัดครับ คันนี้นี่คอมมันไม่ได้ตัดเลย ยกเว้นตอนเที่ยงจอดลงกินข้าวก็ปิดไว้แค่นั้นครับ พอนานๆไปแอร์มันก็เลยเสียเร็ว เร่งเบาๆครับ ให้มันสัมพันธ์กันนะ มันจะได้ไม่กระดึกกระดักกระดึกกระดัก ถ้าเร่งแรงแล้วมันจะเร็วอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือช้ามากก็จะไม่พอดี มันต้องเร่งแบบพอดีพอดีครับ คนที่เคยขับก็จะรู้ดี ว่าเร่งรอบประมาณครับ รอบ 1,600 ครับ 1,600 ไม่เกิน 1,700 นี่แหละ พอโหลดแล้วเหลือ 1,500 เกือบ 1,600 ไม่งั้นก็เหลือ 1,600 เวลาตักโหลด โหลดแล้ว นี่คือโหลดแล้วคือตอนนี้ครับนี่ คือตอนเครื่องหนัก โหลดลงเหลือประมาณสัก 1,600 ครับ จะพอดีเลย เออ เวลาก็สิเบิดแล้ว
เวลาก็เบิดแล้วนะ
เออ น้ำก็สิเบิดคือกัน ต้องล้อมฮั้วไว้เด้นี่แนวนี้เนาะ ต้องล้อมฮั้วไว้เด้แนวนี้ เผื่อคนล่วงลง <laughs> อันตรายแฮง บ่พังดอกหิน บ่พังดอก เบิ่งแต่ทางนั้นยังแช่จักเท่าใดแล้ว น้ำแช่จักเท่าใดปีแล้ว แน่นเอียด ใส่ให้แบบจุกๆไปเลย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วิธีการเอาดินออกจากบุ้งกี๋ของซูเปอร์คิงนะ อย่าไปทำตามนะครับ จิ้มเอาดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ